การเป็นคนในวงการบันเทิงที่มีชื่อเสียง หลายๆคนอยากจะไปอยู่ตรงณจุดนั้น จุดที่อยู่ท่ามกลางแฟนคลับที่คอยให้กำลังใจ คอยเฝ้าติดตามเพื่อสนับสนุนทั้งในและนอกเวลางาน แต่แฟนคลับบางคนต้องการมากกว่านั้น พวกเขาล่วงล้ำความเป็นส่วนตัวของศิลปินและดาราเหล่านั้นจนเกินขอบเขต บางครั้งอาจจะดูเหมือนเป็นปัญหาเพียงเล็กน้อย แต่ในหลายๆกรณีมันทำให้พวกเขาเหล่านั้นต้องเดือดร้อนกับสิ่งที่เกิดขึ้น มันส่งผลกระทบทั้งทางร่างกายและจิตใจ จนเหล่าศิลปินและดาราหลายๆคนต้องออกมาขอร้องว่าหยุดคุกคามพวกเขาสักที ซึ่งข่าวที่ปรากฏออกมานั้นทำให้รู้ว่าแฟนคลับที่ทำตัวเกินเลยเหล่านี้มันมีอยู่จริงๆ คลิปนี้เราจะพาเพื่อนๆไปพบกับ เก้า อันดับคนในวงการบันเทิงที่ถูกเหล่าแฟนคลับคุกคาม ใช้เวลาว่างของคุณสร้างสุขภาพดีๆได้ที่บ้าน ใช้เวลากับเพื่อนและครอบครัวของคุณในการออกกำลังกายไปด้วยกัน กับครูนุมวยไทยที่บริการสอนมวยไทยอย่างถูกวิธีถึงบ้านคุณ แอดไลน์ไปได้ที่ครูนุห้าห้าห้า มาจากช่องนี้มีโปรโมชั่นพิเศษ เป๊กผลิตโชค ศิลปินหนุ่มชาวไทยขวัญใจสาวๆ ถูกผู้ไม่หวังดีอ้างตัวว่าเป็นแฟนคลับ โพสต์ข้อความผ่านทวิตเตอร์เชิงน้อยใจ ว่าเธอไม่เคยได้รับความสนใจ เธอโพสต์ข้อความผ่านทวิตเตอร์เชิงข่มขู่หมายจะเอาชีวิต จนผู้จัดการส่วนตัวของเป๊กผลิตโชค ต้องออกกฎคุมเข้มงดรับอาหารจากแฟนๆชั่วคราว เพื่อรักษาความปลอดภัย แต่ทางเป๊กผลิตโชคเองไม่ได้กังวลกับสิ่งที่เกิดขึ้นมากนัก แต่ก็มีการระวังตัวมากขึ้นระดับหนึ่ง เป๊กผลิตโชคคิดว่าแฟนคลับคนดังกล่าว แค่คึกคะนองพิมพ์ลงไปในโซเชียล และคงไม่ได้อยากทำแบบนั้นจริงๆ BTS บอยแบนด์อีกวงที่นับว่าเป็นวงที่โด่งดังไปทั่วโลก บ่อยครั้งที่พวกเขาต้องเดินทางไปยังต่างประเทศในระยะเวลาสั้นๆ ไม่ว่าจะเป็นการขึ้นรับรางวัล ออกรายการโทรทัศน์ การเล่นคอนเสิร์ตและอื่นๆ และแน่นอนว่าการเดินทางนั้นทำให้พวกเขาต้องเจอกับเหล่าซาแซงแฟน ที่ปะปนอยู่กับแฟนคลับเพื่อเฝ้ารอพวกเขาอยู่ มีเหตุการณ์ที่ถูกถ่ายวิดีโอไว้ คือหนึ่งในสมาชิกของวง BTS ได้ถูกไล่ตามดึงกระเป๋าและแขน ขณะที่เขาเดินออกจากสนามบิน อีกเหตุการณ์หนึ่ง มีซาแซงสาวรายหนึ่งที่มักใส่กางเกงขาสั้น เพื่อให้สมาชิกวงจำเธอได้ และคอยติดตามศิลปิน BTS ไปหลายที่ ซึ่งหนึ่งในเหตุการณ์ที่ถูกบันทึกเอาไว้ หลังจากที่พวกเขาเดินทางกลับจากคอนเสิร์ตที่สนามบินอินชอน หญิงสาวคนนั้นพยายามเดินเคียงคู่กับทีมงาน และพยายามเข้าใกล้ไปทีละนิด แต่โชคดีที่การ์ดเข้ามาขวางเอาไว้ ทำให้เธอไม่สามารถเข้าถึงตัวศิลปินได้ อีกหนึ่งเหตุการณ์ที่คาดไม่ถึงและทำให้หลายคนตกใจ คือหนึ่งในซาแซงแฟนของ BTS ได้ขึ้นเครื่องบินลำเดียวกันกับพวกเขา โพสต์ภาพขณะเลียชักโครกบนลงทวิตเตอร์ พร้อมได้กล่าวเอาไว้ว่าหลังจากที่จีมินและวีได้เข้าห้องน้ำเสร็จ เธอก็รีบเข้าห้องน้ำเพื่อไปเลียชักโครกที่พวกเขาใช้ นอกจากนี้ยังมีอีกหลายๆอย่างที่ศิลปินกลุ่มนี้ต้องพบเจอ ไม่ว่าจะเป็นการส่งข้อความมารบกวน การวิ่งเข้าหาแบบจู่โจม ติดตามพวกเขาไปในหลายๆที่ การถ่ายรูปจนเกินพอดี ซึ่งการกระทำเหล่านี้นับว่าเป็นการกระทำที่ไม่น่ารักเอาซะเลย ธันวาบุญสูงเนิน ผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่ง เผยแพร่คลิปนักร้องหนุ่มชื่อดัง เดอะทอย ชื่อเต็มๆของเขาก็คือธันวาบุญสูงเนิน ในขณะที่เขาขึ้นโชว์ร้องเพลงที่ร้านแห่งหนึ่ง ที่อำเภอท่าขี้เหล็ก แล้วก็เกิดเหตุการณ์มีชายคนหนึ่งบุกขึ้นไปบนเวที ประชิดตัวนักร้องหนุ่ม ทำให้นักร้องหนุ่มไม่พอใจหยุดร้องเพลง แล้วเขวี้ยงกีตาร์ทิ้งลงกลางเวที ในเวลานั้นมีคนเข้าไปต่อว่าต่อขานเดอะทอยอย่างหนัก แต่แล้วก็มีคนนำคลิปเหตุการณ์เดียวกันแต่คนละมุมออกมาแชร์ ทำให้เห็นว่าชายคนดังกล่าวไม่ได้เพียงแค่เอาทิปไปให้เพียงเท่านั้น แต่ยังถือแก้วเหล้าขึ้นไป พร้อมล็อกคอนักร้องหนุ่มเพื่อบังคับให้ดื่มเครื่องดื่ม เหตุการณ์ในครั้งนั้นจึงกลายเป็นดราม่าทำให้หลายๆคนกังวลถึงระบบรักษาความปลอดภัยของศิลปิน ถ้าหากคนที่ขึ้นไปหาทอยนั้นมีอาวุธ เหตุการณ์ก็อาจจะเลวร้ายกว่านั้นก็เป็นได้ ซึ่งการกระทำดังกล่าว ชาวเน็ตต่างก็ให้ความเห็นว่ามันเป็นการลุกล้ำความเป็นส่วนตัวและไม่ให้เกียรติศิลปินอีกด้วย โดนัทคณานัทวัฒนการุณา เธอมีชื่อเล่นว่าโดนัท แจ้งเกิดจากการทำช่อง YouTube ที่มีชื่อว่าขนมรู คัฟเวอร์เพลงมีคนดูมากถึงหลักล้าน และมีผู้คนติดตามมากมาย ในวันที่ สิบเก้า มกราคมปี หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่ Facebook ของโดนัท ได้โพสต์ข้อความขอความช่วยเหลือ หลังจากถูกชายโรคจิตคุกคามอยู่เป็นปีๆ แถมแจ้งตำรวจแล้ว เขาก็ยังไม่ยอมเลิกรา ซึ่งเรื่องราวนั้นก็เริ่มจากที่โดนัทถูกชายคนดังกล่าวทักเข้ามา เหมือนว่าต้องการเรียนกีตาร์กับเธอและชมว่าเธอน่ารัก แต่หลังจากนั้นก็เริ่มมีคอมเมนต์ที่ดูไม่เหมือนแฟนคลับทั่วๆไป เริ่มมีการพิมพ์ข้อความที่ยาวมากขึ้น และพยายามติดต่อหลายช่องทาง บางครั้งก็พิมพ์ชื่นชม บางครั้งก็พิมพ์ด่า โดยใช้ถ้อยคำที่รุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ ชายคนดังกล่าวเริ่มคุกคามเธอแบบไม่หยุดหย่อน แม้ว่าโดนัทจะคอยบล็อก account ไปแล้ว แต่เขากลับสร้าง เฟซบุ๊ก เข้ามาคอมเมนต์ใหม่กว่า ยี่สิบ account จนเธอทนไม่ไหวและเข้าแจ้งความในที่สุด ประมาณ สอง เดือนถัดมา เขาก็กลับมาคอมเมนต์และส่งข้อความมาคุกคามอีก พ่อแม่ของชายคนดังกล่าวก็ไม่สามารถที่จะควบคุมได้ ทำให้เธอเกิดอาการหวาดกลัว จนต้องขอความช่วยเหลือจากคนที่พอจะช่วยเหลือเธอได้ เอ็กโซ วงบอยแบนด์ดังของเกาหลีที่มีฐานแฟนคลับมากมายหลายล้านคน ก็เป็นอีกหนึ่งกลุ่มศิลปินที่เจอเหล่าแฟนคลับคุกคามความเป็นส่วนตัว พวกเขาเคยถูกซาแซงแฟนติดกล้องพร้อมไมโครโฟนไว้ในห้องพักของโรงแรม ขณะที่พวกเขากำลังเดินทางไปทำงานที่ต่างประเทศ ซาแซงแฟนซ่อนกล้องแอบถ่ายเอาไว้ที่โรงยิม ซึ่งหลังจากมีหนึ่งในสมาชิกได้เห็นกล้องดังกล่าว และชี้ให้พนักงานรักษาความปลอดภัยดู นอกจากนี้พวกเขายังเคยเจอกล้องที่แอบถ่ายไว้ในห้องพักของโรงแรม ที่สมาชิกที่มีชื่อว่าลู่หานพักในโรงแรมนั้นด้วย กรณีที่หนักกว่านั้น คือมีซาแซงคนหนึ่ง ลงทุนโกนผมของตัวเองและแอบเนียนเข้าไปในห้องน้ำชาย เพื่อจะไปพบปะกับศิลปินวง เอ็กโซ ที่กำลังเข้าห้องน้ำอยู่ ทำให้พวกเขารู้สึกหวาดผวากับสิ่งที่เกิดขึ้น และไม่คิดว่าเธอจะลงทุนทำถึงขนาดนี้ และในกรณีที่หนักที่สุด ก็คือเหล่าซาแซงแฟน ลงทุนเช่ารถตู้ที่มีลักษณะคล้ายกับรถตู้ประจำตัวของวง และนำไปจอดในจุดเดียวกันกับที่ศิลปินจะขึ้นรถ เพื่อหวังจะให้เหล่าศิลปินขึ้นรถของพวกเขามา แต่โชคดีที่ทางผู้จัดการวงเห็นความผิดปกติ จึงห้ามไม่ให้พวกเขาขึ้นรถคันนั้น ซึ่งแต่ละเหตุการณ์นับว่าใครเจอเป็นต้องหวาดผวาไม่น้อยเลยทีเดียว Girl Generation เกิร์ลกรุ๊ปสุดฮอตจากเกาหลีที่โด่งดังมาเป็นระยะเวลาอย่างยาวนานจนถึงปัจจุบัน หนึ่งในสมาชิกที่มีชื่อว่าแทยอน ต้องเจอกับเหตุการณ์ขวัญผวา เมื่อวง Girl Generation กำลังเล่นคอนเสิร์ตกันอยู่บนเวที แต่กลับมีชายคนหนึ่งเดินขึ้นมาบนเวที และพยายามจะจูงมือแทยอนเดินไปกับเขา หลายๆคนที่อยู่ในเหตุการณ์สับสนกับสิ่งที่เกิดขึ้น จนกระทั่งมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเข้ามาห้ามชายคนดังกล่าว และนำตัวเขาออกไปจากบริเวณนั้น เหตุการณ์ในครั้งนั้นสร้างความกังวลใจให้กับแทยอนเป็นอย่างมาก รวมถึงบรรดาเหล่าแฟนคลับก็เป็นห่วงเธอ และติติงเกี่ยวกับการรักษาความปลอดภัยที่ไม่ดีพอ แต่ก็นับว่าโชคดีที่ชายคนดังกล่าวไม่ได้ทำร้ายร่างกาย จึงทำให้เหตุการณ์ครั้งนั้นไม่มีใครบาดเจ็บ นอกจากนี้แทยอนยังเคยโพสต์ภาพว่าเธอถูกรบกวนจากซาแซง โดยมีการโทรเข้ามาที่มือถือของเธอไม่หยุด จนถึงเวลาตีสามห้าสิบเจ็ดนาที และโทรมาอีกครั้งตอนเวลาหกโมงสามสิบเก้านาทีในตอนเช้า ซึ่งการโทรมารบกวนทำให้เธอพักผ่อนไม่เพียงพอ เธอจึงออกมาโพสต์เพื่อเตือนซาแซงคนนั้น นอกจากนี้ยังมีสมาชิกคนอื่น อย่างเช่นซันนี่ ก็ถูกซาแซงขับรถตาม จนเธอกังวลว่าเธอจะไม่ปลอดภัย จนต้องออกมาโพสต์ทวิตเตอร์เพื่อต่อว่าเหล่าซาแซงที่สุดโต่งว่า ฉันกำลังขับรถไปหาพ่อกับแม่ที่บ้าน และฉันก็ยังขับรถไม่เก่งพอ ที่จะสลัดรถที่กำลังขับตามฉันมาได้ จริงๆ ตอนนี้ฉันกลัว และกังวลในสิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมามากกว่า ถ้าเกิดคนอื่นประสบอุบัติเหตุเพราะการขับรถของพวกคุณจะทำยังไง ถึงตามฉันมาก็ไม่ได้อะไร เพราะฉะนั้นเลิกตามฉันสักที twice วงเกิร์ลกรุ๊ปดังจากเกาหลีที่มีสมาชิกวงหลากหลายสัญชาติ ทั้งญี่ปุ่น ไต้หวัน เกาหลี และโด่งดังเป็นอันดับต้นๆในประเทศญี่ปุ่น พวกเธอถูกซาแซงคุกคาม โดยการสืบหาเบอร์โทรศัพท์ ทั้งโทรและส่งข้อความมาแบบไม่หยุดหย่อนแม้กระทั่งตอนนอน จนทำให้พวกเธอเกิดความรำคาญใจมาก จึงออกมาเตือนเหล่าซาแซง และแนะนำให้เหล่าแฟนคลับมาพบในงานที่จัดอย่างเป็นทางการดีกว่าทำแบบนี้ พวกเธอต้องเปลี่ยนเบอร์มือถืออยู่บ่อยครั้ง เพราะมีเบอร์แปลกๆโทรเข้ามาตลอด จนพวกเธอต้องบล็อกอยู่เป็นประจำ นี่อาจจะดูไม่ใช่เรื่องใหญ่นัก เพราะมันเป็นสิ่งที่ศิลปินเกาหลีหลายๆคนต้องพบเจออยู่บ่อยๆ แต่สิ่งที่หนึ่งในสมาชิกที่มีชื่อว่าอิมนายอนต้องพบเจอ คือเธอถูก stalker ชายชาวเยอรมันที่มีชื่อว่าจอช ที่ยอมข้ามน้ำข้ามทะเลมาติดตามนายอนในหลายๆสถานที่ เขาเปิดเผยหน้าอย่างชัดเจน พยายามจะติดต่อกับนายอนทุกช่องทาง และหวังว่านายอนจะสนใจเขา เขาอธิบายความรู้สึกของเขาถึงนายอนผ่านวิดีโอ และสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆ และพูดเอาไว้ประมาณว่านายอนคือรักแท้ในชีวิตของเขา ซึ่งชายชาวเยอรมันคนนี้เคยตามนายอนไปหลายๆที่ ทั้งที่บ้าน ที่ทำงาน รวมถึงจะเข้าไปหานายอนเพื่อสารภาพรักกับเธอบนเครื่องบิน แต่โชคดีที่บอดี้การ์ดของนายอนมาขวางเอาไว้ เขาเคยบันทึกคลิปเสียงที่บอกประมาณว่า หากนายอนไม่สนใจเขา เขาและนายอนจะตายไปด้วยกัน นอกจากนี้ยังมีข้อความส่งหานายอนบอกว่า หากนายอนไปเดทกับใครลับหลังเขา เขาจะตามไปฆ่านายอนทันที เขาสร้าง account Twitter และ channel YouTube ขึ้นมา อัดวิดีโอและพิมพ์ข้อความพรรณนารักถึงนายอนอยู่ตลอด บอกความรู้สึกเป็นภาษาอังกฤษและเกาหลี เพื่อต้องการให้นายอนรับรู้และสนใจเขา หลิวเต๋อหัว นักแสดงที่เรียกได้ว่าเป็นพระเอกตลอดกาลของฮ่องกง เขาเป็นพระเอกที่โด่งดังมากทั่วเอเชียในอดีต จนมีแฟนคลับมากมายจากหลายๆที่ หนึ่งในแฟนคลับที่ขึ้นชื่อว่าคลั่งรัก แทบจะถวายชีวิตให้หลิวเต๋อหัว ก็คือหยางลี่จวน หญิงสาวที่เชื่อว่าเธอกับหลิวเต๋อหัวคือเนื้อคู่กัน เธอพยายามติดตามหลิวเต๋อหัวไปในทุกๆครั้งที่มีโอกาส เก็บสะสมทุกสิ่งทุกอย่างที่หาได้เกี่ยวกับหลิวเต๋อหัว และด้วยความที่รักลูกสาวมาก พ่อของเธอสนับสนุนอย่างเต็มที่ ยอมสละทั้งทรัพย์สิน เช่นบ้าน ที่ดิน กู้หนี้ยืมสินคนอื่น รวมถึงขายไตเพื่อให้ลูกสาวได้พบเจอกับหลิวเต๋อหัว พ่อของเธอกระโดดน้ำและทิ้งจดหมายเอาไว้ถึงหลิวเต๋อหัวถึงสิบสองหน้า เขาอยากจะใช้ชีวิตของตัวเองเป็นข้อเรียกร้องให้หลิวเต๋อหัวมาพบกับหยางลี่จวน และพูดคุยเป็นการส่วนตัวสักครั้ง แต่ทางหลิวเต๋อหัวไม่ได้ให้โอกาสเธอพูดคุยเป็นการส่วนตัว เพราะมันจะเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีกับแฟนคลับคนอื่นๆ แม้จะปฏิเสธการพบเจอเป็นการส่วนตัว แต่หลิวเต๋อหัวก็จ่ายค่างานศพให้พ่อของหยางลี่จวน และช่วยเหลือค่าเดินทางกลับจีน แต่เธอกับแม่ไม่พอใจ ยังคงเรียกร้องเงินอีก ห้าแสนหยวน ทางหลิวเต๋อหัวจึงปฏิเสธที่จะจ่ายเงินในส่วนนี้ หลังจากที่พ่อของเธอเสียชีวิต ชีวิตของเธอก็ลำบากมากขึ้นไป เพราะใช้เงินไปกับการตามหลิวเต๋อหัว และต้องดิ้นรนหาเงินมาใช้หนี้ที่ก่อขึ้น แต่ในปัจจุบันเธอรู้สึกผิดที่ทำให้พ่อของเธอจากไป ไม่ได้คลั่งหลิวเต๋อหัวแล้ว และใช้ชีวิตเหมือนคนปกติทั่วไป ซึ่งผลกระทบที่หลิวเต๋อหัวเจอในครั้งนั้น ทำให้เขาต้องเข้าพบจิตแพทย์ด้วย ดงบังชิงกิ บอยแบนด์ชื่อดังจากเกาหลี ที่โด่งดังเป็นพลุแตกอันดับต้นๆของเอเชีย จนได้รับฉายาว่าเป็นราชาของวงการเคป๊อป แน่นอนว่าด้วยความโด่งดังของพวกเขานำมาซึ่งแฟนคลับที่มากมาย สิ่งที่หนึ่งในสมาชิกที่มีชื่อว่ายุนโฮต้องเผชิญ คือมีผู้ไม่หวังดีแอบใส่กาวลงไปในน้ำส้มที่เขาดื่ม หลังจากที่ยุนโฮดื่มน้ำส้มผสมกาวลงไป ไอดอลหนุ่มก็เริ่มอาเจียนจนต้องนำตัวรักษาเข้าในห้อง ไอ ซี ยู อย่างเร่งด่วน และต้องรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลอยู่นานหลายวัน ส่วนตัวผู้ก่อเหตุได้เข้ามามอบตัว แต่ยุนโฮก็เลือกที่จะร้องขอให้ตำรวจไม่ต้องดำเนินคดีกับเธอ ซึ่งหลังจากที่เขาประสบเหตุการณ์ในครั้งนั้น ทำให้สภาพจิตใจของเขาย่ำแย่มาก ถึงขนาดที่ไม่กล้ากินน้ำส้มอยู่พักใหญ่ จนกระทั่งเขาต้องทำใจทดสอบตัวเอง โดยการเอาน้ำส้มมาวาง และค่อยๆพยายามฝืนกินจนหายกลัวในที่สุด ซึ่งจะเห็นได้ว่าสภาวะจิตใจของเขานั้นต้องใช้เวลาฟื้นฟูอยู่นานเลยทีเดียว ทั้งหมดนี้ก็คือเหล่าบุคคลในวงการบันเทิงที่ต้องพบเจอกับเหล่าแฟนคลับคุกคามจนเกินพอดี ที่เรานำมาให้เพื่อนๆรับชมนั้นก็เป็นเพียงบางส่วน ยังมีบุคคลในวงการบันเทิงอีกมากมายที่ถูกคุกคามจากเหล่าแฟนคลับและคนที่เกลียดชัง ในด้านที่สวยงามที่หลายๆคนชื่นชมว่าเหล่าดาราจะต้องพบเจอแต่แฟนคลับดีๆ แต่มันก็มีอีกด้านที่เรานำมาให้เพื่อนๆได้รับชมว่าแฟนคลับที่พวกเขาเจอก็ไม่ใช่จะมีแต่คนดีเสมอไป หากเพื่อนๆชอบหรือถูกใจอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราหาสิ่งที่น่าสนใจมาเล่าต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ